ฮัลโหลครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
อาจารย์ได้ยินว่าจะเอาแนวทางมาฝาก FC แนวทางของอาจารย์เขามาจักงวดแล้วค่ะ
ต่อมากะ พอเพื่อนผมเฮ็ดเลขมาเป็น10 กว่าปีแล้วเลยครับ
บ่ค่ะ
ครับผมคำนวณเองซื้อเอง ก็แบ่งปันพี่น้องซื้อน้ำกะ ส่วนมากก็ถือหลายก็ผิดนะครับ
อาจารย์อยู่อำเภอใดค่ะ
ผมอยู่นี่แหละครับอยู่อำเภอเมืองเขตกาฬสินธุ์เฮานี่แหละ
อืม
ครับผมบ่ค่อยนั่นดอกผมบ่ค่อย แต่ว่าอยู่กาฬสินธุ์ก็ได้เนาะมันบ่ไกลกันเนาะครับห้วยเม็กเนาะ
แม่น <laughs> นนทิยาอยู่อำเภอห้วยเม็ก
ได้ยินว่านนทิยาไป อันปลูกมัน
แม่นค่ะไปตัดพาคนงานไปตัดน้ำมันบ่พอพึ่งเขามาค่ะ
เอาไปใส่ไปใส่เงินคือว่าอุบาทอุบายแต่ตั้งเฮ็ด YouTube
<laughs> เฮ็ด YouTube มันก็
ก็ เป็นงานอดิเรกนะครับเนาะบ่เรียนซื้อดอก
ค่ะเป็นงานเสริมค่ะเพื่อเพิ่นเลิกจ้างก็ต้องเฮ็ดหลายๆอย่างกันไว้ค่ะทั้ง
ครับผมครับผม
ลูกเรียนค่ะ
ครับ
แนวทางของอาจารย์ส่วนมากเขาบนหรือเขาล่างค่ะ
บางเที่ยก็เขาทั้งบนทั้งล่างบางเที่ยก็เขาทั้งบนแต่ส่วนมากเขาบนนี่ดี
อ๋อ90%เขาบนงวดที่ผ่านมานี่เขาบนหรือเขาล่างค่ะ
มันหันเขา72บนครับแต่นั้นเป็นตัวร่องตัวกันนั่นคือผมออกสองเที่ยแล้วเนาะ
แม่นค่ะเลขออกตัวเก่า
ผมหนัก71นิ้วหันแต่ออก71ผมได้หลายอยู่
แม่นนนทิยาซื้อเก็ตหนึ่งบักหลายหนึ่ง
โอ้ยมันเลขมันออกตัวเก่าผู้ใดสิไปคิดพ่อเนาะ
แม่นค่ะ
อยู่ในสูตรมันมีอยู่72ผมก็เฮ็ดไว้อยู่แต่มันก็เลยติดตัวกันได้แต่ทุน
อืมเอาไหมค่ะเอาไหม
บอกไหม เอาเรียบร้อยไปครับตั้งกล้องไปเรียบร้อยไป
ตั้งแต่ที่แรกล่ะค่ะ
ครับผม
เขามาสี่งวดซ้อนแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับผม5-6 งวดตัวละครับ
อ๋อหกงวดซ้อน
1903มื้อถึงมาเบิ่นล่ะครับ
อืมหกงวดซ้อน
บ่ถึงตัว11 11อ่ะมันได้4 4114มันออก411งวดนั่น
อืมอืมอืม
ที่หลายแน่ก็มี73 873นั่นบนล่างถึงเบิด
อืม
ครับเอาลองเบิ่งครับไปแบ่งปันกันอาเทีย นั่นกะ อันเดียวก็ได้ค่า บักพริกค่าน้ำปลาผู้ใดก็ได้
ค่ะ เอาพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้ว
ผมเลขบนวิ่ง7กับ8นะครับ
บน บนวิ่ง7กับ8เน้นตัวได้ค่ะอาจารย์เลขวิ่ง
เน้น8ครับ
เน้นที่เลข8ค่ะ
ปแนวเลขจับคู่ครับ
จับ
สองตัวบน
ค่ะจับคู่ค่ะ
ครับ80 82ครับ
80 82ค่ะ
กับ70 71ครับ
70 71
เน้นนี่เน้นคือ80กับ82นะครับเลขบนเด้อ
วงกลมเลยเป็นบ่ค่ะ
ครับผมเลย80กับ82
มีสามตัวบ่ค่ะอาจารย์
อันเดี๋ยวครับอันตัวกันคือ81เลยครับกัน บน ครับสามตัวก็มีอยู่3ชุดครับ
กัน ตัวกัน กัน81
ครับผมกันบน81
ค่ะ
ตัวสามตัวบนเนี่ยเอาบ่
เอาค่ะ
สามตัวบนก็มี780
780
682
682
940
940
ครับมีเท่านี้แหละครับเลขบนครับ
สามตัวบนเน้นชุดได้ค่ะอาจารย์
ตัวบนนี้แน่นนั่น782กับ780นะครับเด้อ782กับ780
อาจารย์ บ่แม่นอาจารย์บอกเป็น682บ่ค่ะ
โอ้ครับผมอันเดี๋ยวโทษมันจะมี682ตัวหนึ่งแล้วก็780เอาอันตัวกันนี่คือ782กันสามตัวบนเด้ออีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว ตัวกันเป็น782
ครับผม ตัวเน้นคือ780
เน้น780
ครับกับ682ตัวเนี้ยตัวเน้น ตัวกันเป็น782กับอัน940ตัวกัน
940ก็เป็นตัวกัน
ครับ
ข้างล่าง
จะมีเท่านี้แหละครับ
ข้างล่างมีบ่ค่ะอาจารย์
มีครับ
ข้างล่าง ค่ะข้างล่างค่ะ
ข้างล่างนี่7กับ4นะครับเด้อ
วิ่งเกตกับซี่มันบ่ค่ะ
ครับผม
วิ่งเกตกับซี่นี่เน้นตัวได้ค่ะอาจารย์
เน้น4ครับ
เน้นที่เลขสี่
ครับ คู่ชุดก็มี41 48กับ24
41 48กับ24
แล้วก็74 72ครับ
74 72เน้นชุดใดค่ะ
นั่นนี่เน้น74กับ48ครับ เด็กล่าง
74กับ48
ครับมีเท่านั้นแหละครับนอกนั้นก็เป็นตัวรอง
สรุปว่าหมดแล้วมันบ่ค่ะ
เบิ้ลแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวนนทิยาทวนจักหน้อยหนึ่ง แนวทางของอาจารย์คนกาฬสินธุ์งวดวันที่1กรกฎาคม2566
ครับผม
ข้างบนเลขวิ่งเลขแล่นมี7กับ8เน้นที่เลข8ตรงกันปะค่ะ
ครับผม
สำหรับเลข2ตัวบนเป็น80 82 70 71ตัวกันจะเป็น81ตัวเน้นคือ80กับ82ตรงกันปะค่ะอาจารย์
ครับตรง
สำหรับเลข3ตัวจะมี780 682 940แล้วก็782นี่เป็นตัวกันกับ940ก็เป็นตัวกันตัวเน้นคือ780กับ682ตรงกันปะค่ะอาจารย์
ตรงกันครับ
สำหรับข้างล่างเลขวิ่งเลขแล่นให้7กับ4เน้นที่เลข4
ครับ
จับคู่ให้41 48 24 74 72ตัวเน้นของข้างล่างคือ48กับ74ตรงกันปะคะอาจารย์
ครับ
90% แนวทางของอาจารย์นี่เข้าตัวเน้นหรือเข้าตัว บ่เน้น
ก็ออกตัวเน้นแหละครับถ้าบางเทียมก็เข้าตัวรองถ้าเฮากันไว้ก็ดีกันกันตัวรองไว้
มันเคยมีอยู่บ่คะอาจารย์ให้บนไปออกล่างให้ล่างมาออกบน
ก็มีครับ งวดก่อนนะผมก็30ผมก็นักคือกันเลขบนมันก็บ่ออกล่าง นัก30กับ71มันก็บ่ออก72กับเลขล่างก็30โอ้ผมเสียดายเลย
ค่ะ สรุปว่างวดที่ผ่านมานี่เข้า72
ครับเข้าอยู่ครับแต่มันเข้าตกกันนะซื้อ
เข้าตัวกัน อ๋อขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทาง
ก็เป็น FC น้ำทิยาประจำเนาะผมฟังประจำแต่ผมบ่ได้ลงช่องไหนเลยผม ว่าช่องเฮานี่มันเป็นคนมีน้ำใจแน่ทั้งบ่เป็นคุยโว้อวดผมก็เลย
<laughs> จักสิเอาหยังมาคุยมันบ่มีแนวสิคุย
ครับลงช่อง
ก็เป็นคนบ้านๆคนบ้านๆเนี่ยแหละค่ะ
เข้าใจเยอะมันคนกาฬสินธุ์นำกันเฮา
ค่ะ
อาจารย์นี่โอ้ยบางแอดมินนี่คุยโม่ๆแล้วผมเหรอบ่มักผมเลยบ่ไปลงเที่ยวผมหัวก็ลงไอ้ช่องนนทิยานี่แหละ กับแบ่งปันนะครับ
มันบ่มีแนวสิคุยดอก คนทุกคนก็มาจากรากหญ้ากันหมดนั่นแหละ
5 บาท 10 บาท 20 30ไปยังดี
ค่ะ
เอาลองเบิ่งนะครับได้งวดนี้เด้อ
ค่ะค่ะอ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ
กันหรือไม่ถามแม่น
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆงวดนี้ให้ FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC กับสิริยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนกาฬสินธุ์นะคะงวดวันที่1กรกฎาคม2566นะคะเพิ่น แบ่งปันเป็นงวดแรกนะคะเปิดตัวงวดแรกเพิ่นเฮ็ดเองซื้อเองเนี่ยเข้ามาหลายงวดแล้วนะคะถ้าย้อนหลังเพิ่นบอกว่าบ่ต่ำก็6งวดซ้อนนะคะ งวดนี้ก็แบ่งปันมาเป็นงวดแรกเดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายตัวเลขอีกรอบนะคะ แนวทางของอาจารย์คนกาฬสินธุ์แยกบนแยกล่างนะคะข้างบนนี้ให้วิ่ง7กับ8เน้นที่เลข8นะคะจับคู่ให้อาจจะเป็น80 82 70 71นะคะ เน้นที่ 80 กับ 82 81 เป็นตัวกันนะคะ สำหรับเลข 3 ตัว 780 682 940 782 นะคะ เป็นตัวกันกับ 940 เป็นตัวกันตัวเน้นคือ 780 กับ 682 นะคะ สำหรับข้างล่างนี่เลขวิ่งเลขแลนมี 7 กับ 4 เน้นที่เลข 4 นะคะเพิ่นใหาย 41 48 24 74 72 นะคะ ตัวเน้นของข้างล่างคือ 48 กับ 74 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาขอยุติแนวทางของ อาจารย์คนกาฬสินธุ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ